ครับสวัสดีครับอยู่กับช่อง YouTube กุดข้าวปุ้นรถไถซิ่งครับมื้อนี้สิพาเบิ่ง แอล ห้าสิบ ครับ อ่ะเพิ่นว่ามาไถปรับจักหน่อยก่อนนะพี่น้อง เอ้อพาเบิ่งรถหน่อยมื้อนี้ ครับเจ้าของให้เพิ่น อ่ะมื้อนี้จวดแบบน้อยๆครับห้าสิบกับบ่น้อยแล้วครับกลางๆเนาะ สำหรับรถงานไร่งานนาครับ ไร่ก็ได้นาก็ได้ครับรุ่นนี้ อยู่กับเสี่ยนัดครับ แอล ห้าศูนย์ เพิ่นว่าอยากเขินกล้องแหน่จักหน่อยเพิ่นว่าโอ้ยมือใหม่เพิ่นว่า อ่ะ ใหม่หน่อยพี่น้อง ครับมาปีหนึ่งแล้วล่ะครับ
ไปบ่ล่ะ มาเข้าเข้าก็ว่าไป
อ่ะมาเบิ่งกันพี่น้องเป็นแนวใดอันนี้บ่ได้ไปหาอาจารย์ต้อมครับ เห็นเฮ็ดอยู่ใกล้ๆหน้าครับอ่ะ เอานำเพิ่นจักคลิปสองคลิปให้พี่น้องเบิ่งก่อนนะ แอล ห้าศูนย์ ครับ ปรับแล้วต้องไถเพิ่นว่า เบิ่งพี่น้องเบิ่งรถใหญ่ กับรถน้อยมันสิเป็นจั่งใดพี่น้อง
นี่เดี๋ยวนี่ก็ยังบ่ได้เอาอยู่เว้ย
<laughs> มันมันอยากสูงลัดหน่อยหนึ่งเนาะ มันอยากสูงลัดอยู่จักหน่อยคือว่าหั่นน่ะ
เออข่อยว่าตาข่อยว่า มันออกตอนนี้สองบาท
เอาเบิ่งพี่น้องอัดเต็มๆคือเก่าครับ น้อยก็ได้ ท่อเดิมๆแล้วก็ใส่ปลายพี่น้องดัง พอดีบ่อยากไกลปานใดเพิ่นว่าผู้เพิ่นบ่มักเสียงดังครับ แต่ว่าผมมันเสียงดังจักหน่อยจั่งมีแรงเหยียบพี่น้อง เหยียบไปนำฟังเสียงท่อไปนำครับ นะมื้อเช้าฝนจะตกเนาะพี่น้องบ่ง่ายแรงปานใด ปาดซะก่อนเพิ่นว่าเออ
หน้าก็ได้ออกกันแล้ว
ไปแล้วพี่น้องถอยลงข้างหน้าละ อยู่กับจอ L ห้าศูนย์หนึ่งแปดเนาะครับ เสียนัดครับ โอ้ใส่แว่นตาดำมาได้พี่น้องครับรถไทยก็ได้มันบ่ง่ายดอกมื้อนี้ก็ได้ เราผู้คนเคยใส่มันก็ใส่เนาะครับกันฝุ่นครับ ไปแบบนิ่มๆพี่น้อง เออก็มีเวททวงล้อ ข้างละก้อนพี่น้องก้อนละยี่สิบสี่ยี่สิบห้ากิโลนี่แหละครับ อ่านมาสิบ่แล้วเฮ็ดคักกะดอ เบิ่งพี่น้อง ปรับที่ก่อนไถเตรียมปลูกมันเนาะครับ หันฮอดก็ ฮอดใส่เวียดเนาะพี่น้องนะใส่เวียดแล้วก็เพิ่นก็ได้กลับกระทะครับคันนี้ อ่ะดันไปลูกครับพี่น้อง ตายแต่ละคนกับว่ากันเนาะครับ งานดันนี่ อ่ะจังพอกันคลิปหน้าพี่น้องคลิปนี้เอาจัก หกนาทีกว่านี่แหละครับ คลิปหน้าถาเบิ่งงานไถครับคลิปนี้ขอจบคลิปไว้ซ้ำนี้ก่อนครับสวัสดีครับ